พวกคุณบางคนอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ มันก็แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะผ่านไป แต่เรื่องที่น่าวิตกกังวลของมันก็คือ มันอาจจะทำให้เกิดอาการสับสนงุนงง และอาจถึงขั้นทำให้หกล้มได้ ดังนั้นพวกคุณจะทำอย่างไรกับความรู้ใหม่นี้ อันดับแรก พวกคุณจะต้องรู้ซะก่อนว่า พวกคุณไม่ได้กำลังป่วยเป็นโรคร้ายแรงทางสมองใดๆทั้งสิ้น อันดับที่2 จงเดินอย่างระมัดระวังมากขึ้น คำแนะนำนี้สมเหตุสมผลไหม มันยังมีอาการอย่างอื่นอีกนะ คือพวกคุณกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนด้วยล่ะ คือมีปัญหามากกว่าปกตินะ เพราะว่าพวกคุณจะตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียวหรอกนะ แต่จะเป็น2หรือ3ครั้งขึ้นไป ดังนั้นพวกคุณบางคนก็เริ่มมีอาการนี้มาพักหนึ่งแล้ว ก็คงรู้แล้วสินะว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ คำถามแรกที่มนุษย์ชอบถามกันก็คือ แล้วอาการนี้มันจะเกิดขึ้นนานสักแค่ไหน คำตอบก็คือ ก็นานเท่าที่มันจะนานนั่นแหละ ฉันคิดว่าพวกคุณได้คำตอบแล้วล่ะ กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นนานเท่าที่มันจำเป็นต้องนาน และถ้าพวกคุณไปต่อต้านมัน มันก็ยิ่งจะนานขึ้นไปอีก แต่ที่จะแย่ไปกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าพวกคุณรับประทานยาเข้าไปเพื่อต่อต้านมัน มันก็จะยิ่งเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกอยู่นั่นแหละ ดังนั้นจงเฉลิมฉลองให้กับมัน และจงปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อไป จงบอกกับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของพวกคุณว่า พวกคุณเข้าใจแล้ว และจงปล่อยให้มันเกิดขึ้น อย่าไปต่อต้านมัน วิธีนี้จะช่วยให้มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และก็จะผ่านพ้นไปอย่างเร็วขึ้นด้วย มนุษย์ทุกๆคน แต่ละคนล้วนมีแต่ความแตกต่างกันทั้งสิ้น และตอนนี้เราจะมาพูดถึงอะไรบางอย่างที่พวกเราไม่ได้พูดถึงกันมานานแล้ว แต่พวกคุณจำเป็นจะต้องรับฟัง อาหารชนิดใดที่เป็นผลดีต่อสุขภาพของพวกคุณนั้น ขึ้นอยู่กับมรดกตกทอดที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกแห่งฟ้าของพวกคุณเองล้วนๆ และอย่างสิ้นเชิงด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า ชาติภพส่วนไหนของพวกคุณชอบไปเกิดที่ไหนมากที่สุด ในทวีปเอเชียหรือเปล่า หรือว่าในประเทศอินเดีย หรือว่าทิเบต หรือว่าในซีกโลกทางใต้ ซึ่งแต่ละสถานที่และแต่ละวัฒนธรรมที่พวกคุณไปเกิด ก็จะมีลักษณะของอาหารการกินที่แตกต่างกันตามไปด้วย ซึ่งมันเคยทำให้สุขภาพของพวกคุณคงอยู่ในความสมดุล แต่ว่าตอนนี้ถ้าในภพชาตินี้ คุณกำลังอยู่ในซีกโลกทางเหนืออยู่ล่ะ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกให้พวกคุณรู้ก็คือ พวกคุณยังคงจะได้รับอิทธิพลอย่างมาก จากชนิดของอาหารการกินที่พวกคุณคุ้นเคยมาในอดีตชาติเหล่านั้นอยู่ บางทีคุณอาจจะเคยเป็นมังสวิรัติมาก่อน หรือบางทีคุณอาจจะเคยรับประทานแต่เมล็ดพันธุ์พืชมาก่อน ด้วยเหตุนี้เซลล์ในร่างกายของคุณจึงปรารถนารูปแบบการกินแบบนั้น เพื่อที่จะได้รู้สึกถึงความสมดุล พวกคุณเข้าใจไหม แต่อีกหลายๆคนที่อาจจะมาจากทวีปอเมริกาเหนือ หรือจากทวีปยุโรป และอาจจะไม่เคยรับประทานอาหารของทวีปเอเชีย หรือทวีปอเมริกาได้เลย ด้วยเหตุนี้พวกเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่มีอยู่ในซีกโลกทางเหนือนี่เลย ฟังให้ดีนะ มันไม่มีคำตอบเพียงคำตอบเดียวหรอกนะ ที่จะเป็นคำตอบทั่วไปที่ใช้ได้กับทุกๆคนที่ถามว่าฉันควรจะรับประทานอาหารประเภทไหนดี เพื่อการมีสุขภาวะที่ดีด้านจิตวิญญาณของฉัน เพราะว่ามันไม่มีหรอกนะคำว่าสิ่งที่ควรจะรับประทาน มันจะมีก็แต่สัญญาณที่ดีๆ ที่จะถูกส่งมาจากธรรมชาติดั้งเดิมภายในของพวกคุณเอง ที่จะบ่งบอกให้ทราบว่าอะไรคือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของคุณเองมากที่สุด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จงฟังเสียงจากเซลล์ในร่างกายของพวกคุณเอง คราวนี้ทำไมฉันถึงพูดอย่างนี้นะเหรอ ก็เพราะว่าพวกคุณกำลังจะไปขอคำแนะนำจากคนโน้นคนนี้ ว่าควรจะรับประทานอะไรดี เพื่อรักษาอาการผิดปกติที่เกิดจากอาการนี้อยู่ เพราะงั้นตอนนี้ฉันจึงอยากจะบอกพวกคุณว่า อย่าไปสนใจคำแนะนำเหล่านั้นเลย แต่ให้กลับเข้าไปข้างในแทน และให้บันทึกแห่งฟ้าของพวกคุณเองบอกพวกคุณว่า อะไรคือสิ่งที่ดีสำหรับพวกคุณ และก็ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกนะ ถ้าหากจะมีพวกคุณบางคนเกิดแพ้อาหารบางอย่าง ที่เคยกินอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บซะอย่างนั้น ฉันอยากจะบอกพวกคุณว่านั่นก็เพราะว่าร่างกายเนื้อของพวกคุณมันกำลังปรับตั้งค่าใหม่ให้กับตัวมันเองอยู่ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการก้าวไปข้างหน้าของพวกคุณด้วย เพื่อที่พวกคุณจะได้เลื่อนไปสู่ระดับที่มีความสมดุล และมีภูมิปัญญามากที่สุดได้ พวกคุณหลายคนอาจจะไม่ชอบอาหารที่ผ่านการแปรรูปแล้วบางชนิด เพราะว่าพวกคุณไม่คุ้นเคยกับพวกมันในบันทึกแห่งฟ้าของพวกคุณ พวกคุณเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้ไหม ถ้าพวกคุณกำลังจะไปดึงเอาพลังงานที่อยู่ลึกลงไปในภูมิปัญญาของพวกคุณ ที่พวกคุณเคยเรียนรู้มา และเคยเป็นมาแล้วเมื่อในอดีต ตั้งหลายภพหลายชาติ ให้มันขึ้นมาในตอนนี้ มันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างติดขึ้นมากับมันด้วยเป็นธรรมดา เช่น เรื่องอาหารการกินเพื่อความสมดุลของตัวคุณเองเป็นต้น และพวกคุณก็กำลังจะต้องคล้อยตามมัน อย่าไปต่อต้านมัน จงคาดหวังกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าพวกมันอยู่ที่นั่น ก็เพื่อที่จะให้พวกคุณได้เห็น และรู้สึกถึงมัน จงมองดูมันในแบบที่มันเป็น ซึ่งนั่นก็คือกระบวนการปรับตั้งค่าใหม่นั่นเอง พวกคุณอาจจะพูดขึ้นว่า ข้าแต่พระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณสำหรับการครั้งนี้ และขอขอบพระคุณสำหรับความห่วงใยที่พระองค์มีต่อข้าพเจ้า จนรู้ว่าข้าพเจ้าต้องการจะไปที่ไหน และต้องการจะทำอะไร มนุษย์โลกเอ๋ย การปรับตั้งค่าใหม่ของพวกคุณในตอนนี้ จะเป็นตัวกำหนดว่าในชาติภพหน้า พวกคุณจะกลับมาแบบไหน เพราะว่าพวกคุณจะไม่ต้องกลับมาปรับตั้งค่านี้ใหม่ซ้ำอีกแล้ว และตลอดไป มรดกทางบันทึกแห่งฟ้านี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่ามรดกทางเชื้อสายที่พวกคุณได้รับมาจากบรรพบุรุษของพวกคุณเองซะอีก พวกคุณก็รู้แล้วนี่ว่าบันทึกแห่งฟ้าใดๆก็คือบันทึกที่ได้บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณเคยประสบมาแล้วในทุกๆภพชาติของพวกคุณเอาไว้ โดยไม่ขึ้นอยู่กับยีนของผู้ให้กำเนิดพวกคุณแต่อย่างใดเลย บางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุด และหนักหนาสาหัสที่สุดที่พวกคุณจะต้องเผชิญก็ได้นะ หลายคนที่กำลังนั่งอยู่และฟังฉันอยู่ในห้องตอนนี้กำลังเผชิญกับมันอยู่ ดังนั้นนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งคือจงคาดหมายไว้ ว่าสิ่งที่อยู่ในอดีตชาติทั้งหลายจะกลับมาให้พวกคุณได้ชำระสะสางพวกมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วง 2-3 ภพชาติก่อนหน้านี้ พวกคุณทำข้อสอบแห่งบทเรียนชีวิตได้คะแนนไม่ดีพอก็ได้ ดังนั้นพวกคุณจึงยังคงรู้สึกว่าพวกคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ใช่แล้ว พวกคุณจะได้ทำมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าโลกต้องการพวกคุณ และโลกก็ไม่ได้ต้องการให้พวกคุณรุงรังไปด้วยความหวาดกลัวแต่อย่างใดเลย แต่มันต้องการให้พวกคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับการปรับตั้งค่าใหม่ในครั้งนี้ ไม่ว่าในชั่วขณะนี้มันจะมีอะไรอยู่ในร่างกายของฉันก็ตาม มันก็สามารถที่จะถูกปลดปล่อยออกไปได้ทั้งหมด ถ้ามันไม่ถูกต้องเหมาะสม มันก็สามารถที่จะถูกปลดปล่อยออกไปได้ทั้งหมด บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ฉันก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน รวมถึงฉันเป็นหนึ่งในตัวแทนของความเฉลียวฉลาด และความถูกต้องเหมาะสมด้วย และฉันก็เป็นคนของที่นี่ เพราะนี่คือเวลาของฉัน เซลล์ทั้งหลายในร่างกายของฉันเอ๋ย จงฟังฉันให้ดี ถ้ามีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมอยู่ จงปลดปล่อยพวกมันออกไปเสีย จงปล่อยให้พวกมันถูกชำระล้างออกไปเสีย จงปล่อยให้พวกมันจากไปเสีย เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม มันไม่ใช่สิ่งที่เข้ากันได้กับพลังงานแห่งความรักของพระเจ้า จงยินยอมให้เฉพาะสิ่งที่ประกอบด้วยความเมตตากรุณาเท่านั้น ที่จะเข้ามาในความตระหนักรู้ของฉันได้ แต่แบบนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกคุณบางคนที่จะพูดก็ได้นะ เอาละคราวนี้พวกเราจะมาดูอะไรที่สามารถคาดหวังได้แบบเป็นรูปธรรมว่า มันจะไม่ยากเย็นเกินไปนักบ้างดีกว่า มีพวกคุณหลายคนที่เคยถูกเผาทั้งเป็นมาแล้วในอดีตชาติ เพราะว่าพลังงานที่พวกคุณนำมาด้วยในตอนที่ลงมาเกิดนั้น มันไม่เหมาะสมและเข้ากันไม่ได้อย่างสิ้นเชิงกับพลังงานที่โลกกำลังประสบอยู่ในขณะนี้นั้น ดังนั้นเหล่าผู้วิเศษทั้งหลาย ทั้งชายและหญิง จึงอาจจะถูกขอร้องให้ช่วยรักษาคนป่วยให้ก่อน แต่จากนั้นก็อาจจะถูกพาไปที่ท้ายหมู่บ้าน แล้วถูกบังคับให้กระโดดหน้าผาตายในเวลาต่อมา ความกลัวก็เป็นแบบนี้แหละ และตอนนี้พวกคุณก็อยู่ที่นี่แล้ว ฉันรู้จักพวกคุณ พวกคุณได้พากันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ดาวเคราะห์โลกดวงนี้กำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณได้พากันนำมายังโลกใบนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถูกบันทึกไว้ในบันทึกแห่งฟ้าของพวกคุณเองเรียบร้อยแล้วนั้น ก็จะเริ่มสอดคล้องต้องกันและเข้ากันได้กับพลังงานใหม่นี้แล้ว หายใจเข้าให้ลึกๆนะ เพื่อทำให้พลังอำนาจแห่งการเนรมิตของพวกคุณเริ่มต้นขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่ในทันทีก็ตาม หรือไม่ใช่ในวันนี้หรือชั่วโมงนี้ก็ตาม แต่มันจะเริ่มต้นขึ้นอย่างช้ามากๆ เพราะว่านาฬิกาแห่งควอนตัมอันนี้มันจะเริ่มเดินไปอย่างช้าๆ ตามทิศทางที่พวกคุณกำหนดให้ดาวเคราะห์โลกกำลังได้รับพลังงานที่อ่อนโยนมากขึ้น และเปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณามากขึ้นเรื่อยๆอยู่ ซึ่งพลังงานแบบนี้แหละที่พวกคุณเคยเกิดมาพร้อมกับมัน และนี่แหละคือเครื่องมือที่พวกคุณมีอยู่ แต่เมื่อในอดีตชาติพลังงานเหล่านี้จะถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด และหมายถึงความอ่อนแอ ดังนั้นพวกคุณจึงถูกเนรเทศ แต่พวกคุณบางคนก็ถูกครอบครัวทอดทิ้ง และฉันก็รู้ด้วยว่าคนที่อยู่ที่นี่เป็นใครบ้าง ฉันกำลังจะบอกคุณว่าในพลังงานใหม่นี้ แม้ว่าพวกเขาอาจจะมองพวกคุณในแบบที่แตกต่างออกไปจากเมื่อครั้งในอดีตชาติก็ตาม และมองเห็นว่าพวกคุณเริ่มกลายมาเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นได้อย่างไรก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่ได้เปลี่ยนไปแล้วน่ะ ก็คือพวกเขาเองต่างหากล่ะ ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พวกคุณมีนิสัยที่ไม่ดีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างไหม แล้วนิสัยที่ไม่ดีที่ว่านั้น มันคือวิธีการคิด หรือว่าคือวิธีการกินของพวกคุณกันล่ะ มันคือสิ่งที่พวกคุณยัดเยียดให้กับร่างกายใช่ไหม มันคือการสูบบุหรี่ของพวกคุณใช่ไหม มันกำลังจะฆ่าพวกคุณ และพวกคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม ที่รักทั้งหลาย พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังพูดกับใครอยู่ แล้วพวกคุณต้องการเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่าล่ะ ถ้างั้นฉันจะบอกพวกคุณว่า อะไรก็ตามที่พวกคุณทำลงไปในพลังงานใหม่นี้กำลังจะไปตอบสนองต่อร่างกายของพวกคุณในแบบที่แตกต่างออกไปอย่างมาก แม้ว่าพวกคุณจะเคยลองมาแล้ว หรือเคยพยายามมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ตาม ฟังให้ดีนะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกคุณพูดแบบนี้อย่างเด็ดขาด แม้เพียงคนเดียวก็ตาม จิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลายเอ๋ย ผู้มีปัญญาทั้งหลายเอ๋ย ฉันไม่ยอมให้พวกคุณพูดว่า ฉันเคยลองมาแล้ว ฉันเคยพยายามมาแล้ว แต่มันไม่สำเร็จ เพราะถ้าคุณพูดแบบนั้น มันก็เหมือนกับคำพูดของเด็กน้อย ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเป็นไปอย่างไรนั่นเอง ดังนั้นพวกคุณจึงควรจะพูดว่า คราวนี้ฉันจะรู้อะไรมากขึ้นแล้ว ฉันจะเนรมิตให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้ เพราะว่าร่างกายของฉันกำลังรับฟังฉันอยู่ มันถึงคราวของฉันบ้างแล้วล่ะ พลังงานแห่งความร่วมมือกันและวิธีใช้ประโยชน์จากมัน เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่พลังงานใหม่นี้นำพามาให้พวกเรา มันก็คือการร่วมมือกันนั่นเอง หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น และราบรื่นขึ้นอยู่ พวกมันกำลังจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแทนที่จะถอยหลังกลับมา เมื่อใดก็ตามที่พวกคุณเปล่งวาจาเอื้อนเอ่ยถึงสิ่งที่พวกคุณต้องการออกมา กระบวนการเนรมิตก็จะเริ่มต้นขึ้นในทันที และพวกคุณหลายคนก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในแง่บวกของมัน อย่างทันทีทันใดเลยทีเดียว ความบังเอิญแบบเหลือเชื่อ หรือ Synchronicity คือกุญแจสำคัญ ดังนั้นจงปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ อย่าพยายามไปเนรมิตอะไรทิ้งเอาไว้ แล้วตัวเองก็กลับมานั่งรอคอยผลลัพธ์ของมันอยู่ในสถานที่ปิด อย่าทำเช่นนั้น จงพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวคุณเองสามารถคาดหวังได้ว่า ผลลัพธ์ของมันน่าจะเกิดขึ้นที่นั่น พวกคุณเข้าใจใช่ไหม เพราะว่าที่นั่นแหละคือที่ที่คำตอบหรือผลลัพธ์ของมันน่าจะไปอยู่ เพราะว่าที่นั่นอาจจะกำลังมีใครบางคนเดินไปมาอยู่ พร้อมกับคำตอบของคุณก็ได้ พวกเขาอาจจะกำลังมองหาคุณอยู่ก็ได้ กั้นตัวเองเพราะว่าพวกคุณจะรู้สึกไม่ค่อยสบายนัก พวกคุณกำลังจะเป็นไข้หวัดบ่อยขึ้น อ้าว ทำไมเป็นงั้นล่ะ แต่ว่าพวกคุณก็กำลังจะหายป่วยได้เร็วขึ้นอีกด้วย อ้าว แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าการเป็นไข้หวัดของมนุษย์คือกระบวนการของร่างกายเนื้อเสมอมา ดังนั้นการเป็นไข้หวัดจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกคุณจึงไม่สามารถรักษาโรคหวัดให้หายขาดได้ เหมือนโรคชนิดอื่นๆ เพราะว่าพวกคุณจะต้องเป็นกันทุกคน การเป็นไข้หวัดธรรมดา มันคือโอกาสที่จะมาเป็นรอบๆ เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ได้ปรับปรุงแก้ไขตัวมันเอง บางทีพวกคุณอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยใช่ไหม นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกคุณจึงจะไม่มีตัวยาที่เป็นสารเคมีที่สามารถรักษาโรคไข้หวัดธรรมดานี้ให้หายขาดได้ เพราะว่ามันคืออุปกรณ์สำหรับที่อยู่ในตัวพวกคุณ มันจะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของพวกคุณแข็งแรงขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณเอง และมันก็จะต้องเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นก็อย่าตกใจไปถ้าเป็นหวัดขึ้นมา แต่จงพูดว่า ฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นไข้หวัดอีก เพราะว่าฉันเพิ่งเป็นมาก่อนหน้านี้ไม่นานนี้เอง มันคือกระบวนการ Recalibration เหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราอยากจะนำมาบอกเล่าให้แก่พวกคุณ เพื่อที่พวกคุณจะได้รู้ว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ และจะได้ไม่ไปกลัวพวกมัน มันมีสิ่งที่เป็นด้านบวกมากมาย ที่เป็นตัวแทนของพลังงานด้านบวก ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อยู่ และกำลังเปลี่ยนมุมแห่งโอกาสสำหรับมวลหมู่มนุษยชาติอยู่ นี่คือพลังงานที่จะเกื้อกูลต่อบรรดา lightworker ทั้งหลายด้วย มันจะไม่มีอีกแล้วการเวียนทวนกระแสน้ำ ที่รักทั้งหลายตอนนี้พวกคุณทุกๆคนล้วนแต่มีความแตกต่างกันทั้งสิ้น และฉันก็รู้ด้วยว่าพวกคุณแต่ละคนเป็นใคร การตั้งปณิธานคือกุญแจสำคัญ เพราะว่าพวกคุณไม่สามารถที่จะทำทั้งหมดนี้ได้โดยไม่ตั้งใจ แต่ว่าพวกคุณก็รู้มาก่อนแล้วใช่ไหม เมื่อใดที่พวกคุณตั้งปณิธานในการเนรมิตสิ่งที่พวกคุณต้องการขึ้นมาแล้ว จักรวาลก็จะรับฟังพวกคุณ ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับพวกคุณ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่พวกคุณรู้กันแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกคุณได้รับข้อความจากอีกฟากหนึ่งของม่านพราง คือที่ที่ฉันอยู่นี่ ที่นี่พวกเราไม่มีนาฬิกาใช้กันหรอกนะ พวกเขาอยู่ในมิติที่อยู่เหนือกาลเวลาจากผู้แปลนะคะ ดังนั้นฉันจึงกำลังพูดกับพวกคุณทุกๆคนอยู่ ในเวลาปัจจุบันขณะนี้เหมือนเหมือนกันหมด ฉันมองเห็นพลังงานที่อยู่ในห้องนี้ได้ และฉันก็รู้ว่าใครอยู่ที่นี่บ้าง ฉันเห็นจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลาย ฉันกำลังพูดอยู่กับพวกคุณในกาลเวลาที่เป็นปัจจุบันขณะนี้ ดังนั้นมันจึงแล้วแต่พวกคุณว่านาฬิกาของพวกคุณจะทำอะไรอยู่ และไม่ว่ามันจะเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของฉัน มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงแล้ว มันประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าศักยภาพแห่งความเป็นไปได้สูงสุดอันนั้น ได้ถูกเนรมิตออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว พวกคุณเห็นเป็นแบบนั้นไหม พวกคุณสามารถที่จะเดินออกไปจากห้องนี้พร้อมกับความรู้สึกในใจว่า มันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ไหม ตอนนี้ในห้องนี้มีพลังงานที่กำลังไหลเข้าไปเพิ่มให้กับสถานที่ที่มันจำเป็นจะต้องเพิ่มอยู่ จากมหาเทพไคออนนะคะ มีต่อคลิปที่ 3 นะคะ ขอบคุณท่านครูทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามพี่ฝนนะคะขอให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาฟังคลิปเสียงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ